I dare you to fix me.
สวัสดีค่ะ วันนี้ฝรั่งก็จะมาแกงป่านะคะทุกคนค่ะ วันนี้ฝรั่งก็จะมาทำเมนูแกงป่า นี่น้ำพริกแกงป่าเนาะ ก็มะเขือนะคะทุกคน ซื้อมะเขือมาได้กี่ลูกเนี่ย สาม หก เจ็ดลูกนะ เจ็ดลูก ร้อยห้าสิบบาททุกคน มะเขือ <laughs> ถูกนะคะ ร้อยห้าสิบบาทเนาะทุกคนเนี่ย เออ ได้เจ็ดลูกนะ ก็จะแกงป่าใส่อะไรก็ได้เนาะ เพราะเราทานเองนะคะทุกคนค่ะ ใส่เห็ดนะคะ นี่เห็ดเขาก็ซื้อมานะคะ ทำความสะอาดแล้ว ไม่มีถั่วฝักยาว นี่ตามนี้เลยเนาะ ไม่มีถั่วฝักยาว แล้วก็ใส่หน่อไม้แทน เออ ไม่เป็นไร หมูนะคะทุกคนหมู ใส่หมูวันนี้ แกงป่าหมูเนาะทุกคน นี่ดูนะคะ ตกใจมะเขือนะคะทุกคนค่ะ มะเขือแพงมาก <laughs> ถ้าบ้านเราก็จะสิบบาทหรือว่ายี่สิบบาทเนาะทุกคนถุงหนึ่ง <laughs> ร้อยห้าสิบได้หมูกิโลอะ <laughs> หมูกิโลบ้านเราไง <laughs> ตามไปชมต่อนะคะ ว่าหน้าตาเขาจะออกมายังไงเนาะ วันนี้ขอก็ทำคลิปก่อนทุกคน ตามมา ตอนนี้ฝรั่งก็เริ่มลงมือแกงแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ ป้านุชมาดู เขาบอกว่าเดี๋ยวเขา เขาหั่นหมูนะคะทุกคน ดูสิ ชิ้นเบ้อเร่อเลยทุกคน ดูนะ <laughs> เขาทำเนาะ เขาบอกว่าให้หมูยุ่ยก่อน เขาถึงจะใส่มะเขือ <laughs> หั่นมะเขือ หั่นมะเขือแล้วทุกคน แต่ไม่แช่น้ำนะ เออ ปล่อยเขาเนาะ เขาล้างแล้วแหละ อ่า ดูนะคะ หน้าตาน่าทานอยู่นะคะทุกคน แต่ยังไม่เสร็จเนาะ เออ นี่ เครื่องผสมของเขาจะมีเห็ด จะมีมะเขือ มีหน่อไม้นะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ วันนี้จะหุงข้าวด้วยนะ อุ้ยนางดูนางแช่น้ำไว้แต่นางไม่หุงนะทุกคนจะอืดไหมเนี่ย <laughs> อุ้ยแล้วแต่นางเนาะ เออ ป้านุชไม่ได้ทำเองไง โรลันดูที่ตลอดนะคะ ตอนนี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะทุกคน เออ ฝรั่งก็เอามะเขือใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เห็ด แล้วก็หน่อไม้นะทุกคน หมู พร้อมกันเลยนี่ หน้าตา แต่ว่าต้มอีกนิดนึงนะทุกคนเออประมาณห้านาทีเนาะ ไม่มีกะเพรานะคะทุกคนค่ะ ก็จะมีใบโหระพาเนาะใส่ใบโหระพานะคะ ค่ะเสร็จแล้ว นี่ไง เสร็จแล้ว นางทำ แล้วก็ตาม ตามมาทานอาหารด้วยกันนะคะทุกคนค่ะ ตามมาจ้าตามเสร็จแล้วจ้าทุกคน แกงป่านะคะทุกคนค่ะ แกงป่าหมู ไม่ใช่แกง <laughs> แกงไม่ใช่หมูป่านะคะ แกงป่าหมูใส่เห็ด แล้วก็ใส่หน่อไม้ แล้วก็ใส่เอ่อมะเขือนะคะทุกคน มะเขือเนาะ อร่อยอร่อยยั่วๆเหมือนเดิมนะคะทุกคนค่ะ ดูนะคะ นี่ มาจ้ามาจ้าทุกคนค่ะ ตามมาทานอาหารกับป้านุชนะคะทุกคน หน้าตาก็จะอร่อยปานนะประมาณนี้นะคะ มีข้าวด้วย ทุกคนค่ะตามมาจ้าตามมาจ้า เดี๋ยวป้านุชก็จะจบคลิปสั้นๆนะคะ ทุกคนค่ะ อ่ายังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน โอ้ยแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า บ๊ายบาย ตกใจคิดว่ากระทะคว่ำแล้วทุกคนนะ <laughs> จุ๊บจุ๊บ
I dare you to fix me.